สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมมาพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อเลยนะครับผมกับแนวทางฮานอยนะครับกับแนวทางฮานอยเย็นนี้นะครับผมเนาะเย็นวัน จันทร์นะครับเย็นวันจันทร์ที่2นะครับวันจันทร์ที่2มิถุนายน2568พี่น้องครับผมเนาะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมจับคู่นะครับผมเนาะจับคู่กับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมตัวรูดเดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังกันก่อนของเมื่อวานนี้สถิติเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมย้อนหลังเมื่อวานนี้ปังมากๆพี่น้องครับผม ของวันที่1พี่น้องครับผมเนาะหาวันที่1เมื่อวานนี้ ก็พลาดไปหวยไทยนะครับผมเนาะละ รัฐบาลไทยก็พลาดไปนะพี่น้องเนาะแต่นอยก็พอมาได้ขึ้นนิดนึงนะครับผมพี่น้องครับผมเมื่อวานนี้ดูพี่น้องครับผมเนาะรูด0กับ9พี่น้องครับผมลาวสตาร์5049เขารูด9เด้อพี่น้องเด้อเขารูด9รูด0นะครับผม50กับ49นะครับผมเขารูด0รูด9กาชาติ9876ก็รูด9นะครับผม98ด้วยครับผม398เข้า98พี่น้องครับผมเนาะ กาชาติเมื่อวานนี้เฉพาะกิจ6081308ก็เน้นๆตรงๆอีกนะครับผมเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมเนาะเฉพาะกิจเข้ามาทั้ง3รอบเลยพี่น้องครับผมเนาะลาวสตาร์ ได้รูด0กับ9นะครับผมเนาะกาชาติได้9กับ8นะครับผม98นะครับผมเนาะ98เฉพาะกิจ08นะครับผมปังมากพี่น้องครับผมส่วนน้อยพิเศษพี่น้องครับผมน้อยพิเศษ7 3717ตัวนี้นะครับผมตัวเจาะนะครับผมตัวเจาะถ้าวินครับผมเนาะชุดวินก็มี0มี1มี7มี9เข้า1 7นะครับผมพี่น้องเข้า1 7อยู่นี่นะครับผมเนาะ เข้า1 7อยู่นี่เลย3 3 7 1 7นะครับผมเนาะส่วนนอยพัดนะครับผมพัด8 1 7 0 9นะเข้า09เน้นๆเลยนะครับผมนอยพัดพี่น้องครับผมเนาะ นอยพิเศษพัดนะครับผมเข้า09เลยตัวเจาะเลยพี่น้องครับผมเนาะส่วนนอยปก13990พี่น้อง90ตรงๆนะครับผมเจาะเข้าตรงๆเลย90พี่น้องครับผมดูครับ เมื่อวานนี้เข้าเจาะตรงๆเลย90นะครับผมเนาะ39 3990พี่น้องครับผมเนาะส่วนพัดนะครับผม76059ก็ได้รูดอีกครับผมได้รูด0กับ9อีกครับผม6059ได้รูด9รูด0อีกครับผมเนาะ แม่นมากเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมส่วนน้อยวี090นะครับผมเนี่ยเข้า09อีกแล้วพี่น้องครับผมวีเจาะเข้า09อีกแล้วเน้นวิ่ง0อีกรูด0อีกได้รูด0อีกพี่น้องครับผมเนาะ น้อยพัด07664นะครับผม07664ก็ไม่ผ่านนะครับผมปังมากทุกรอบเลยเมื่อวานนี้เข้าทุกรอบเลยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะ ปังๆมากๆครับผมสำหรับฮานอยมาตามต่อวันนี้พี่น้องครับผมสำหรับเย็นนี้เด้อมาแล้วพี่น้องครับผมมาเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับผมเอาไปไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมไว้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเอาไปไว้เล่นคลายเครียดกันเนาะพี่น้องเนาะคลายเครียดเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอย่าอะไรมากมายกับ ตัวเลขพี่น้องครับผมมีเข้าไม่หลุดนะครับผมเนาะมาสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะ วันที่2นะครับผม2 มิถุนายนเด้อได้รูด4กับ8นะครับ งวดนี้ได้รูด4กับ8วันนี้เย็นนี้ได้รูด4กับ8นะครับผมอ่ะมาจับคู่นะครับผมเนาะจับคู่ก็ 46นะครับ40นะครับผม47นะครับแล้ว8ได้พี่น้องเด้อ รูด8นะครับผมก็84ครับผม84 80 86นะครับ วินเอาไปจับ3ตัวได้นะครับผมชุดวินเอาไปจับ3ตัวได้นะครับผมเนาะ4 8 6 0 7นะครับผมวินไปจับ3ตัวได้นะครับผมวิน จับ3ตัว นะครับผมเนาะ ชุดนี้นะครับผมเนาะชุดนี้ ชุดเต็มนี้นะครับผมไปได้เลยลาวสตาร์กาชาดเฉพาะกิจนะครับผมเนาะลาวสตาร์กาชาดเฉพาะกิจนะครับผมไปได้หมดเลยนะครับผมเด่น4กับ8นะครับผมรูด4กับ8ไว้เลยนะครับผมเนาะ80 40 86 46นะครับผม47 86นะครับผม มาชุดเจาะนะครับผม ชุดเจาะ3นอย แล้วก็3นอยพัดนะครับผมเจาะ พิเศษนะครับผมพิเศษนะครับผมเจาะให้นะครับผม รูด7นะครับผม รูด7 72 79 75จับวินก็7295นะครับผมถ้าจับวิน7295นะครับผม7295นะครับวินนะครับผมเนาะปกตินะครับผมปกติ8นะครับผมรูด8เด้อ เน้น8นะครับผม89 87 86นะครับผมเนาะชุดวินก็8 9 7 6นะครับ VIP ครับผม VIP ก็รูด4ได้พี่น้องเด้อรูด4ครับผม48 46 40นะครับผมเนาะ แล้วก็ วินนะครับผม4860นะครับผมเอาพี่น้องครับผมตามนี้เลยนะครับผมพี่น้องครับผมสำหรับฮานอยเย็นนี้ได้พี่น้องเด้อเอาไปพิจารณากันนะครับผมเนาะใครปังๆใครถูกโฉลกกับรอบไหนรอบวีเอาไปเล่นรอบวี รอบปกเล่นรอบปกนะครับผมรอบพิเศษเป็นรอบพิเศษนะครับผมหรือว่าไล่มาตั้งแต่ลาวสตาร์เฉพาะกิจมาเลยนะครับผมเนาะบาท2บาทนะครับผมพอค่ากับข้าวมาถ้าได้แล้วรอบแรกได้แล้วหยุดนะครับผมเนาะรอบแรกไม่ได้รอบ2ไปรอบ2ได้หยุดครับผม รอบ2ไม่ได้ไปต่อรอบ3ไปให้สุดนะครับผม ได้รอบไหนหยุดรอบนั้นนะครับผมไม่ได้ก็ตามต่อไปเรื่อยๆได้แน่นอนครับผมเนาะชุดเจาะชุดเน้นนะครับผมเนาะชุดเจาะแล้วก็ชุด เต็มนะครับผมเนาะตามนี้พี่น้องครับผมลองเอาไปพิจารณากันได้นะครับผมลาวสตาร์กาชาดเฉพาะกิจ3หน่อย3หน่อยพัดนะครับผมหรือว่าไปรอบไหนได้ในตระกูลนอยนะครับพี่น้องเอาไปดูไปสังเกตดูหลายๆวันรอบไหนไปได้พี่น้องเอาไปได้เลยนะครับผมเนาะไปไว้พิจารณากันได้นะครับผมเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางขอให้พี่น้องท่านโชคดีนะครับผมเนาะพิจารณาเอาเยอะๆนะครับผมเนาะชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับผมเนาะขอให้พี่น้องท่านโชคดีนะครับผมเนาะแล้วเย็นนี้มาลุ้นลาวพัฒนากันนะครับผมเนาะลุ้นลาวพัฒนากันนะครับผมเนาะที่ได้รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะหาซองก็เอาเลขเล่ามาออกเนาะพี่น้องเนาะ เล่าวันศุกร์กับหาซอง 25ก็เอา52มาออกเนาะครับผมน่าเสียดายครับผมเนาะตามต่อครับผมเนาะกับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวข้อมูลได้มาเดี๋ยวผมจะมาลงให้นะครับผมชุดตาราง6ตัวก็เข้า3ตัวนะครับผมเนาะเข้าทั้ง3ตัวบนล่างเลยนะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด หัวใจนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดบ่าวพัดด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม